สวัสดีทุกคนวันนี้มาพบกับน้องไข่ป้าเป่า วันนี้ก็จะมาเล่นกับคนเดิมอีกแล้ว ไม่ <laughs> มีคลิปอะไรจะลง ป่าไปเล่นเลย
เราไม่พูดอะไรนะ
อืม ไปเล่นเลย จะอ้วกมาไหนนะ ต่อ เอาละ
ขอเป็นหมอดีฝ่าหมอ
อือฮึ โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอาละจะได้เป็นอะไร ตัวส่วนนั้นน่าจะไปเป็นสิ่งนั้น สวัสดีทุกคน
แป๊บนึง
สวัสดีทุกคน sorry พอดีเพิ่งกินไปนะ I'm sorry
กา ด
I'm sorry
ไม่เหรอต้องหาน้องหมีเคเป็นหมี
เอาล่ะ
เวลหนึ่งร้อย
เออเวลหนึ่งร้อยเราเคยเจอคนเวลหนึ่งร้อยแล้ว เอาล่ะ
ร้อยห้าสิบเปล่า
เอ่อ เอาเป็น เป็นด้วยจ้า
หมอทั้งคู่
<laughs> หมอหมอ
หมอฮาโลวีนรู้จักไหม
<laughs> เราฮาโลวีนแบบแม่มดเราฮาโลวีนเสื้อแบนฮาโลวีนข้างบน อ๋อ เอาเลยเหรอเนี่ยฆาตกรเนี่ย
มันก็
เฮ้ยมีคนตายมีคนตาย โอ้ยไอ้น้ำไอ้น้ำไม่มาเลย แล้วมีคนตายอีกแล้ว
อยู่ตรงไหนอะ
มันอยู่แถวแถวอืม อ๋อไม่ได้เป็นคนตาย sorry
เอา
แป๊บนึงนะเพื่อน
ใครโทรมา
แป๊บนึงนะเพื่อนมันยังไม่มามันเร็วเกินไป
เอ้ย
ช่วยด้วยมันยังไม่มามันเร็วเกินไปแล้วมันมีคนตายแล้วเมื่อกี้มันเราเห็น
ต่อเลย เออ
เหมือนข้างล่างข้างล่างนิดนึงอะมั้ง
ไม่มีใครมาดูฉัน
นี่ไงนี่ไง แบมมีไหม
อะไร เรามีเรามีเรามี
โอ้ เลย โอ้ยตายกันวุ่นวาย เอาอีกแล้วเหรอ
แล้ว
โอ้
หมอทำงานหนักไหมเนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ย
หมอต้องกินกาแฟเป็นพันโอ้ เอาอีกแล้ว แบงค์ เราว่าสีฟ้ามีแล้วแหละ
อะไรนะ เปิด สปอน
ไม่ อะไรบ้างใช่มัน เอ่อ
sorry
สีสีแดงขอโทษด้วยนะ
นาย
พอดีพวกเราสองคนเป็นหมออ่ะ แต่เรารู้สึกมันเริ่มสีค่ะ
sorry
มันเริ่มสดใสสีฟ้ามิ้นท์แล้ว เรารู้สึกสงสัยสีฟ้ามิ้นท์อ่ะ
กดสีฟามินแน่นอน
เอาสีฟ้ามิ้นท์คนแรกดีกว่า
ฟามินก็ฟามิน
โคตรสดใสสีฟ้ามิ้นท์เลย เพราะว่าทุกเหตุการณ์ที่มีคนตายสีฟ้ามิ้นท์ต้องอยู่ที่นั่น
สองคนนี้เราเคยเล่นกับสองคนนี้อยู่
อ๋อ โอเค
ไอสองคนนี้แม่งทั้งคือแบบแม่งไม่เคยเป็นลูกเรืออะไรแม่งเป็นฆาต ฆาตกรกับตัวกลาง
<laughs>
เป็นฆาตกรกับตัวกลางอย่างเดียวเลย
อือฮึ
นี่เรื่องเราเคยเจอแล้วตอนที่เราเล่น
โอเค บ๊ายบาย
ตอนที่เราเล่นเป็นฆาตกร
มีนายอำเภอไหมเนี่ย
เป็นทั้งฆาตกรและตัวกลาง ไม่รู้เหมือนกัน
เอ่อ อำเภอมีนายอำเภอไปยิงคนนั้นเลย แม่แล้วก่อกลุ่มกันไว้ดีกว่า มันมันหายมันอยู่ไหน ห่างจากสีฟ้าไว้ เออ ลืมกด สีเดิมเลยทุกคนสีเดิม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 ครับ
ต่อเลย
สีเดิมครับผม
เดี๋ยว ชุบเรา เราแล้วก็เพื่อนของเราชุบคนละหนึ่งศพและใครจะได้เป็น เอ็ม วี พี เนี่ย
ใช่โคตรเหนื่อย <laughs> บอดเลยหมอทำงานมากหมอเฮ้ยหมอทำงาน
หมอทำงานหนัก
หมอทำงานหนักมันคืออะไร เอาละคนบ้าแล้วคนบ้ามาแล้ว น้ำลายไหล
มีใครยังมีอีโมจินี้อยู่ไหมอีโมจิโคตรเก่า
ไม่มี <laughs> ไม่ได้เล่น ส่วนน้ำไม่อยู่ เราไม่ได้เป็น ทุกคนคงโหวตนายหมดแล้วแหละสีฟ้ามิ้น
น้ำหก
แล้วทำไมถึงฆ่าได้หลายคนล่ะ อุ้ยใช่แน่นอนมั้ง
มี ไอ้ตัวกลางเพื่อนเป็นสามารถฆ่าได้หรือเปล่า
ตัวการอยู่ อืม ตัวการอยู่
ตัวกลางนักฟังคือ
อืม แต่เราไม่ต้องทำงานหนักแล้วแต่ แต่นักฟังเพลิงมันเป็นใคร
ดูสังเกตสีขาวเป็น
เราว่านะเรา
คิดว่าขาวเป็นตัวกลางไหมสีขาวดูเดินแปลกๆอะ
อืม อืมสีขาวก็สีขาว สีอะไรก็ได้อะ แต่ที่เรารู้คือ
สีขาวเป็น นักวางเพลิงก็ได้
อือฮึ แต่ที่เรารู้คือเราเราเชื่อใจสีขาวแต่ไม่เป็นไร
มันชมไม่ได้ด้วย
เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยสีขาวตายอ่ะ แล้วมีที่ซุปไหม เฮ้ย เฮ้ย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  สีน้ำเงินสีน้ำเงินทุกคนสีน้ำเงินสีน้ำเงินสีน้ำเงิน สีน้ำเงิน
สีน้ำเงินเป็นฆาตกรแท้จริง
สีน้ำเงินแปลร่างเต็มเต็มตาเราเลย
สีน้ำเงิน
คนแรกก่อนคนแรกก่อนคนแรก
สีน้ำเงินคนแรกน้ำเงินคน น้ำเงินคนแรก
เต็มเต็มตาเลย
เยี่ยมเลยสีขาว
หรือว่าเมื่อกี้สีฟ้ามันจะเป็นตัวกลางวะหรือว่าไม่ได้เป็นอะไรเลย เราเกาะกลุ่มกันไว้ดีกว่าสามคน
ไอ้ลูกออกมาจากสีขาว
หึ
สีขาว
หึ
จะสีขาวมันออกเป็นนักวางเพลิงก็ได้
โอ้จริง โอ้ยเราอยู่ห่างๆกัน ว้ามันตามมาวะ แล้วกดอีกได้ไหมเนี่ย
แล้วตอนนี้ปลดไม่ได้ อาจจะต้องรอให้สีน้ำเงินฆ่าค่ะ
เอ๊ะ สีเดิมครับพอสีเดิม
น้ำเงิน น้ำเงิน
สีเดิมเลยครับผม
ไข่มุก
เอาละอืม รีโมทอยู่ไหนอ่ะ นี่ไง
จริงๆแล้วข้านะเป็นฆาตกรที่แท้จริง
<laughs> เฮ้ยจะจบหรือยัง จบแล้ว
บอกได้ไงว่าเนี่ย
โอ้ไม่ได้เป็น เอ็ม วี พี แล้วอ่ะ อย่างน้อยเลเวลก็เพิ่ม
กดใจให้กูหน่อย
ฉันทำคนเดียวไม่ได้หรอก ถ้าไม่ได้เป็นคนช่วย
กดใจ
นี่คือคนที่ไม่กดใจให้เพื่อน อุ๊ยไปเอาบัตรก่อนไปเอาบัตรก่อนที่ไปเอาบัตรเลย บัตรอ่ะ ใจเอาเป็น นี่กัน เอาละเอาละเอาละ ทีนี้ก็รอ ทำไมนานจัง นานจัง ทำไมนานจังเลยเนี่ย อะ เมื่อกี้เรากำลังบ่นแบงค์อยู่เลยว่าทำไมมันนานจัง <laughs>
ไข่มุกเราได้ท่าทางยืนด้วยอะเดี๋ยวขอไปเปลี่ยนก่อนได้ไหมท่าทางยืนอะ
โอเค ไวๆนะ เอาล่ะ รอแล้วก็รอแล้วก็รอต่อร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 อ รอต่อไป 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 ไปให้สนุกตึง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  อืม อืมเป็นอะไร อ๋อ อืม อ่ะมาแล้ว โอเค
ท่าทางเราได้ไหมว่าเป็นยังไง
อืมอืม เออช่างมัน <laughs> ขอด้วย อืมอืมอืม ขอดูท่าทางหน่อย อืม
คือท่าทางยืนอะท่าทางยืนในแบบตรงกรอบรูปอะ
อ๋อตอนนั้นเหรอ โอ๊ย <laughs> อย่างเท่เลย อย่างเท่อะครับ
กำลังถือกองของเอิมของไอตัว season pass อะเป็นตัวแบบยังไงเป็นแบบฮาโลวีนแบบครบเซตเลยอะ
อืม
อยากมันเท่มากเลยนะ
ใช่ <laughs> ไม่อยากได้ท่าทางเลยอ่ะเออเล่นต่อเลยว่ะ
เวลห้าสิบนู่นจ้ะ
เออเดี๋ยวมา
เป็นไออะไรวะไอกรอบรูปไอไม่ใช่ดิไอเวลก็จะเริ่มใหม่ด้วย เริ่มใหม่ เริ่มเลยนะ ทำไมเราไม่ได้ยินเสียงใครมาพูดอ่ะ
มาแล้ว เมื่อกี้ป้ามา อืม เมื่อกี้มาขอโทษด้วยนะทุกคน อืมแบนมาต่อยมวยกัน
เดี๋ยวกูตอบกับไส้กรอกกำลังจะตีไส้กรอก
เลยทัน
นอนเรายังไม่
<laughs> ได้เวลาเริ่มแล้ว เอาละเอาละเอาเอา อืม ไม่คอ เอาละจะได้เป็นอะไร โอ้โห ยิ้มเลย
My aim is true.
จะใส่ไปฝนไปเอาอยู่มั้ง ฉันไม่เอาก็กอดอยู่ <laughs> เอ้ย เอ้ยยะวิยะ เอาละเอาละเอาละ
เอาเราไอ้นั่นสีเขียวแล้ว
โอ้โห ไม่มีใครอยู่ใกล้ๆเลยอ่ะ ไม่มีใครอยู่ใกล้ๆเลย
ใครมาอยู่ในศพก็หาย
ฮะ เอ๊ะ
สีส้มเป็นต้มตุ๋นเธอ ทุกคนทุกคนสีส้มเป็นต้มตอน สีส้มคนที่หนึ่ง
ทุกคนโหวตสี ไม่ไม่รอหมด
ทุกคน ขอร้องได้ไหม
ตานเสร็จเนี่ย
ขอร้องได้ไหมมันฆ่าเพื่อนผม ขอร้องได้ไหม
แล้วมีหลักฐานอะไร
คน ผมจริงอันนี้ผมผมเล่นของเพื่อนผม ได้ไหม
อ๋อ
ทุกคนต้องโหวตสีส้ม
อ๋อ
คนเลเวลห้าสิบ เพื่อนผมเลเวลเท่าไหร่วะ
หนึ่งร้อยสิบห้าไง
อีกประมาณสิบวิ
หนึ่งร้อย แล้วผมหนึ่งร้อยเท่าไหร่เนี่ย
หนึ่งร้อยหกไง
มีไม่เชื่อสีเขียว
<laughs> ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว เร็ว
ตอนนี้เรามาใครไว้ไม่รู้เนี่ย
ๆมามาไอ้สีเขียวได้เออไม่เอาเดี๋ยว ถ้า ถ้าสีนั้นสงสัย สงสัยคนที่ ถ้าสีเออ
เราแรง แดงไว้ เราแรงสีแดง
อือฮึ นี่มันคอยอยู่แถวนี้เนาะ สวัสดีสีแดง อืม
สีแดงอย่าไปฆ่าเขาแล้วกันลงมาร์กไว้
โอเค อุ๊บเกือบ
คนอื่นเลยอะ
เสียว อุ๊ย
เธอเอาก็ได้
เฮ้ย แก แกไม่อยากให้เพื่อนแกมีชีวิตอยู่หรอทำไมแกต้องกดโหวตด้วย ฉันกำลังจะไป
ทำไมมันมีมันมีอาชีพสายลับแล้วมันมันมีเขียนด้านบนว่าบทบาทปลอมอะคืออะไรมีใครรู้ไหม มีใครรู้เรื่องนั้นไหม ที่มันเขียนว่าบทบาทปลอมอะ
แต่ของเรามันไม่ขึ้นนะ แกเป็นหรือเปล่าอ่ะ
กดข้ามแล้วกัน
แกก็ นะ เฮ้ยทุกคนอยู่ที่ไหนกัน
เราใช้ไอโฟน
ข้อมูลหน่อย เราใช้ ไอโฟน สิบสี่
โป
เอาแล้วสิ
ตลอด เดี๋ยวทำไมเราตายแล้วทำไมมีวิญญาณเกิดอะ
อืมเอ้ย <laughs> เจออย่าง
เอ้าวิญญาณมา วิญญาณมันมาจากไหน
ไม่รู้เหมือนกันแต่เขาจะสงสัยเพราะเราแหละว่าเป็นแบบคนกลางอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาแต่ถ้าเขาสงสัยแบบนั้นเขาก็ก็ตีนะ
แสดงว่าไอ้ที่มันเขียนว่าบทบาทปลอมฆาตกรเห็นได้แค่คนเดียวอ่ะ
อาจจะใช่ โอ้ยไม่มีใครอยู่แถวนี้แล้วอ่ะ โอ้ยคัน เอาละเอาละเอาละ ไม่ค่อยกล้ากล้าฆ่าใครเท่าไหร่ คลิปมันอาจจะยาวไปอย่างนี้ด้วยก็ได้แต่ตอนนี้เริ่มแหลกแล้ว
ทำไมเราเห็นตัวไข่มุกสะดุดจังเลย
ก็เราเริ่มแหลกแล้วไง
อีกสิบเก้าสิบแปดแล้ว ใกล้จะชนะแล้ว
อือฮึ
นิดเดียวเก้าแปด เจ็ดหก ห้า สี่
เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า
สาม
เย้
สอง
เย้ฮู เย้ฮูเย้ฮูเย้ฮูเย้ ในที่สุดก็ได้เป็น เอ็ม วี พี
ไม่ไม่หาขวดแมงเหรอ
เย้ ในที่สุดก็ได้เป็น เอ็ม วี พี เย้ฮูเย้ฮู อืม ทุกคนมาบอกคือจะจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วนะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดติดตามซ่อนนะคะบ๊ายบายด้วยนะ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย